Ford Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้มาพร้อมชุดแต่งไว้พร้อมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ หล่อขนาดไหนเดี๋ยวเมโลดี้พาไปดูใกล้ๆค่ะ ด้านหน้านะคะใส่มากับกระจังหน้า Ford Ford นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำล้วนเลย เสริมมากับตัวงานไฟนะคะ mini light สามจุดแสงสีขาวแบบนี้นะคะทำให้รถดูมีมิติแล้วก็น่ามองยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เก็บเป็นครอบไฟหน้ารูปแบบ C-clamp ให้กับคุณลูกค้าเลย เพื่อมีมิติแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ถัดด้านล่างลงมาลูกค้าจะเห็นเป็นงานกันชนของ Y นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ถอดกันชนเดิมนะคะ เราครอบไปที่ตัวหน้ารถให้กับคุณลูกค้าพร้อมโลโก้เท่ๆแบบนี้นะคะ ตัวงานคางกันชนเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสีดำหรือสีบรอนซ์เงินเมโลดี้ก็จัดให้นั่นเอง เอ็กซ์ แอล ที จะมาพร้อมไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้าด้วยสำหรับตัว Y ตัวนี้นะคะ จะเห็นเป็นคิ้วล้อที่มาพร้อมกับเซตของเขาเลยนะคะ สั่งแยกไม่ได้นะทุกคน ต้องเป็นเนื้อคู่ของเจ้าตัวกันชนหน้านะคะ จะเห็นสัญลักษณ์โลโก้นี้ รับกับตัวหน้ากันชนพอดี และที่เห็นล้อโตขนาดนี้นะคะ เพราะเราใส่เป็นตัวล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ งานแวมไพร์ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ ตัวนี้แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับยาง เอ็ม ที ของตัวนี้ซีรีส์จะอยู่ที่สอเอ่อ เอ็ม ที สามสิบสาม เนาะ ก็เรียกได้ว่า สามสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ดุดัน พกายวันการันตีนะคะ ขับมันแน่นอน และด้านข้างนะคะ สติกเกอร์เรียบหรูมากับตัวคาดเรนเจอร์สีดำตัดกับตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัวมากๆ เบ้ากันเล็บกันรอยนะคะ ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมมากับคิ้วกันศาสตร์ก็ใส่แบบนี้ให้ทุกคันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ติดครอบไฟท้ายให้นะคะ เป็นตัวงานเรนเจอร์สีดำด้าน และเก็บเป็นครอบท้ายกระบะ Ford Ford นะคะ สีดำเงาตัดกับดำด้านได้อย่างสวยงามมากๆเลย ปกติไฟ เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นแบบนี้ไหม ใช่นะคะ ไม่ใช่เราเปลี่ยนให้เป็นตัวไฟท้าย Wildtrak นั่นเอง นี่นะคะ ใครที่อยากจะได้รถ Ford หล่อๆแบบนี้นะคะ แต่งที่เดียวทั้งจองจัดจบครบที่ Ford พระนครมอเตอร์สาขารังสิตค่ะ แต่งหล่อแบบนี้ทุกคันพกายวันการันตีโทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ศูนย์ ห้า ค่ะ
พี่ไอ้ กันชนหน้าวิกเตอร์ใช่ไหม?